สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำสาคูทรงเครื่องกันนะคะโดยการที่อยู่ในเกาหลีเนี่ยเท้าความสักนิดหนึ่งเนาะ คืออยู่ในเกาหลีอ่ะอยากกินขนมหวานแล้วขนมไทยอ่ะคือก็ไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยแล้วก็ไม่ได้สั่งช่วงนี้ไม่ได้สั่งขนมหวานมาแต่ว่า เมื่อวานไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะไปมาร์ทมา ก็เลย ไปซื้อไปได้ สาคูมานะคะได้สาคู แล้วก็ไปซื้ออันนี้เป็นเหลืออยู่ อันนี้เป็น กะทิผงนะคะเป็นมะพร้าวผงกะทิผงเนาะ วันนี้จะมาทำสาคูทรงเครื่องนะคะวันนี้อยากกินค่ะสำหรับ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำสาคูทรงเครื่องของเราวันนี้ก็จะมี หนึ่งเป็นฟักทองนะคะฟักทอง มันฝรั่ง ถั่วดำ อันนี้เป็นสาคูนะคะสาคูเม็ดสีเขียวนะคะ แล้วก็ กะทิวันนี้จะใช้เป็นกะทิผงนะคะกะทิผงสำเร็จรูปน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ วัตถุดิบต่างๆแล้วแต่ตามใจชอบว่าแต่ละคนชอบ กินอะไรอันนี้เราสามารถ adapt ได้หมดเลยนะคะในการที่แบบว่า make เมนูของมาเราได้มาหมดเลยว่า เราจะใส่อะไรบ้างเพราะว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศอะ วัตถุดิบอะมันจะมีไม่ครบเหมือนอยู่ในประเทศไทยเนาะอย่างบางทีประเทศไทยหาวัตถุดิบได้ง่ายในการทำประกอบอาหารไทยเนาะแต่อยู่เมืองนอกอะก็จะหาวัตถุดิบได้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงบางทีก็ต้องไปมาร์ทแบบบางมาร์ทก็คือมีวัตถุดิบที่เราอ่ะอยากจะได้อ่ะไม่ครบนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมาเมคเอาว่า เราจะใส่อะไรบ้างนี้นะคะ มา เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะตั้งน้ำแล้วทีนี้ก็ น้ำเหมือนมีฟอง อันนี้ขึ้นมา เหมือนกับว่าน้ำจะเดือดขึ้นมานิดๆแล้วก็เอาถั่วนะคะใส่ ต้มเราจะต้มแยกนะคะ เอาถั่วต้มใส่ลงไปก่อนนะคะ ต้มถั่วให้สุกเพราะว่า ถั่วค่อนข้างจะต้มนานสักนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นการต้มถั่วดำก่อนนะคะ
ค่ะอันนี้พอน้ำเดือดๆมาแล้วเราก็จะใส่ ฟักทองนะคะเราจะต้มฟักทอง แล้วก็มันฝรั่งไปพร้อมกันนะคะ น่าจะสุกพร้อมๆกันมันฝรั่งกับฟักทอง
แม่ครัวมือใหม่ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะรอให้วัตถุดิบทุกอย่างนะคะสุกพร้อมกันให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นน้ำที่เราเอา
ค่ะ
ฟักทองกับมันฝรั่งออกแล้วเราก็จะเอาสาคูใส่ลงไปนะคะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ เพราะว่ามันจะเสียเวลาในการต้มน้ำให้สุกเพราะว่าน้ำอันนี้ได้ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เราจะใส่ลงไปเลย สาคูที่เรา เอามาใส่เราไม่ได้ล้างนะคะเราไม่ได้ล้างสาคูเนาะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะ พอมันได้ที่นะคะมันสุกจนได้ที่แล้วเราก็จะเอาเม็ดสาคูไปล้างนะคะเม็ดสาคูไปล้างออกนะคะ นี่นะคะ เราจะต้มสาคู อันนี้นะคะพอสาคูได้ที่ละอันนี้เราจะพอแล้วนะคะ ให้มันเหลือตาเหมือนเป็นตากบอยู่อย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกตากบเนาะให้เหลือตากบอยู่สัก ประมาณนี้นะคะสักเล็กน้อยอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าต้มจนตากบมันหายไปอ่ะ มัน เหมือนมันจะสุกเกินนะเนาะมันจะสุกเกินแล้วอันนี้ก็จะไม่ค่อยสวยด้วยสีสันก็จะไม่ค่อยสวยด้วย ประมาณนี้พอนะคะ นี่แล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำนะคะ
อันนี้เนาะเราก็จะนำสาคูนะคะ มาล้างน้ำผ่านน้ำแบบนี้นะคะ
อันนี้นะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ ผงกะทิลงไป อันนี้จะเป็นกะทิผงลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะ ทีนี้เราก็จะคนให้มันแตกตัวออกจากกันนะคะอันนี้เป็นกะทิผงโอ้ไฟแรงเกิน ไฟแรงเกิน อันนี้นะคะกะทิผง อันนี้นะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป มันแล้วแต่ใครชอบกินหวานมากกินหวานน้อยเนาะ เราชอบกินหวานมากเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป นี่นะคะ น้ำตาล อันนี้ติดละ น้ำตาลติดตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นเกลือนะคะ เกลือ ใส่แล้วทีนี้ก็ปรุงอันนี้จะเป็นหวาน หวานนำและเค็มตามมาหน่อยๆนะคะ นี่นะคะจะเป็นน้ำกะทินะคะ อันนี้นะคะต้มแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้ ชิมแล้วนะคะอร่อยมาก <laughs> ฝีมือเจ้าของ
อันนี้นะคะเราทำการต้มวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยแล้ว ที่เราแยกสาคูแล้วก็แยกถั่วแล้วก็มันฝรั่งกับ ฟักทองอ่ะเพราะว่า เราจะไม่เอาใส่ลงไปในหม้อกะทิเนาะเพราะว่าเราไม่ได้กินครั้งเดียวเสร็จนะคะเราก็จะเก็บ ไว้กินอีก พรุ่งนี้อีกนะคะเราก็จะเก็บไว้ได้นานหน่อยเนาะเราจะแยกนี้นะคะถ้าเอามาใส่ กับน้ำกะทิแล้วเม็ดสาคูอะไรก็จะอืดขึ้นมาหมดเราก็จะตัก เท่าที่เราจะกินนะคะแล้วก็มา ราดด้วยน้ำกะทินะคะ แล้วแต่บางคนนะบางคนก็อาจจะใช้ช้อนแยกนะคะ อันนี้จะเป็น ฟักทอง กับมันฝรั่งต้มเอาใส่รวมกันนะคะ เพราะว่าตอนต้มใส่ด้วยกันเนาะ ไม่ได้แยก เราชอบกินถั่วใส่ถั่วเพิ่มอีกหน่อย นี่นะคะแล้วเราก็ เอา น้ำกะทิมาราด เราก็จะได้แล้วนะคะเห็นไหมคะ <laughs> อันนี้นะคะมันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะบางคนก็ ชอบ ใส่อีกแบบนึงแล้วก็ทำในวิธีที่ต่างกันอันนี้แล้วแต่คนเลยนะคะแล้วแต่ใครว่า จะชอบทำ ด้วยสูตรไหนวิธีไหนใส่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะชอบใครชอบมันคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ
อันนี้นะเป็นสาคูทรงเครื่องที่เราทำตะกี้ นี่ทุกคน ฟินไหมล่ะ <laughs> สาคูทรงเครื่องเครื่องเน้นๆ
โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม บ๊ายบาย เดี๋ยววันหน้าจะมาทำอาหารหรือว่ามากินอะไรหรือว่าไปเที่ยว <laughs> อะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และฝากติดตาม กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย